ถ้าพูดถึงมาตรฐานสินค้าเกษตรต้องนี่มกอช.
อืม
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะฮะนี่ขอมอบความสุขให้กับผู้บริโภคเลยนะฮะด้วยผักสีเขียว
ค่ะ อืม
ปลอดภัยไร้สารพิษอันนี้จากธรรมชาติเลยนะฮะจากบ้านไร่ธรรมโชติเกษตรอินทรีย์วิถีหัวหินนะครับส่วนรายละเอียดไปติดตามพร้อมกันในสกู๊ปเลยครับ
ค่ะ
เขาก็ได้คุณภาพชีวิตแล้วก็ได้สุขภาพเหมือนอย่างที่เราได้รับจากของเรา และที่สำคัญถ้าเห็นเขามาซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยโอ้มันโคตรมีความสุขเลยตรงนั้นนะ
สวัสดีครับ ผมประจักษ์ธรรมโชติครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาริยามานพค่ะ
เราจากบ้านไร่ธรรมโชติครับ อยู่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์วิถีหัวหิน ที่เราไปขายส่วนใหญ่เนี่ย กลุ่มที่ได้ใบรับรอง Organic Thailand จะไปตั้งอยู่ที่ห้างบูพอตนะครับ
เริ่มต้นเลยนี่จากความชอบความสุขก่อน ความรู้สึกของเราอะนะได้สังคมที่แบบดีๆและพอมารวมกลุ่มกันปั๊บเนี่ยทุกคนก็คือแบบมีช่องทางการขายมีที่ขายทำให้ก่อเกิดรายได้แล้วก็มันก็เป็นความสุขเกิดความมั่นคงและยั่งยืน
เราตั้งใจทำด้วยน้ำมือน้ำแรง แล้วก็ประสบการณ์ที่เราเก็บสะสมไว้ เพื่อส่งต่อให้ลูกค้า
ค่ะ
ด้วยความตั้งใจจริงๆ ครับ
โอ้ขอบคุณมกอช.ด้วยนะฮะนี่เป็นเกษตรกรพื้นถิ่นเนาะอยู่ที่หัวหินนั่นแหละแล้วก็เก็บแล้วก็ไปขายที่ห้างในหัวหินนี่แหละ
ค่ะ อืมน่ารักและอบอุ่นมากเลยอะเวลาเห็นเขาปลูก
ครับ
<chuckles>